สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนเหมือนเดิมทางช่อง 11 HD ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นฮอตนะครับ
เอาแน่นอน
ก็ การตัดคะแนนใบขับขี่
ยึดไม่ได้แล้วใช่ไหม เขายังยึดเราได้ไหม
คือมันจะมีขั้นตอนอยู่ขั้นตอนที่แบบว่าชัดเจนให้เคลียร์กันไปเลย
อ่า อืมอืม
อย่างเมื่อก่อนก็อาจจะเอ๊ะอย่างนี้ยึดเลย
อ่า
ยึดได้ไม่ได้อะไรยังไง
ฮะฮะ
ตอนนี้คือเรียกว่ามีขั้นตอนที่ชัดเจนในกระบวนการดำเนินการกับผู้ที่ทำผิดกฎจราจร
อ่ะ ครับ
ก็คือการตัดคะแนนใบขับขี่
อืม
ซึ่งจะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 66 เป็นต้นไป
โอ้โห ครับ
ซึ่งมี 6 เรื่องสำคัญ
ฮะ
ที่เราต้องรู้ไว้เกี่ยวกับกฎหมายนี้
อืม
ข้อหนึ่งก็คือผู้ที่ขับรถทุกคนที่มีใบขับขี่เนี่ย มีคนละ 12 คะแนน
อ่าคุณต้น12ผม12นะ
12 นี่มี
อ่า
12 คะแนนเต็มนะ
ครับ
ข้อที่2นะครับเมื่อทำผิดกฎจราจรใน
อืม
20 ฐานความผิดที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็แล้วแต่ละฝ่าไฟแดงจอดรถในที่ห้ามจอดขับรถเร็วหรือว่าเมาแล้วขับ
ครับ
นะครับรวมถึงการไม่ชำระค่าปรับจราจร ก็จะถูกตัดคะแนนตั้งแต่ครั้งละ 1-4 คะแนน
อืม
ขึ้นอยู่กับความผิด
ครับ
คือถ้าแบบเมาแล้วขับเนี่ยอาจจะโดน4คะแนน
อ่าอ่า
เพราะว่าผิดหนักไง
อืม
ถ้าผิดเล็กน้อยก็อาจจะ1คะแนน2คะแนน3คะแนน
ตามความหนักของพฤติกรรมเรา
ครับเขามีตารางอยู่นะเดี๋ยวโอกาสต่อไปเดี๋ยวเราแจกแจงแยกเป็นส่วนๆเลย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับมีอยู่12คะแนนใช่ไหม
อืม
หากโดนตัดไปเรื่อยๆทีละ1คะแนน2คะแนน3คะแนนจนเหลือ 0ท่านจะถูกพักใช้ใบขับขี่90วัน
<laughs> อืม
คือโดนหยุดชั่วคราว
ครับ
90วัน
ขับรถไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ประมาณ 3เดือน
อืม
นะครับ ข้อที่4นะครับหากช่วงที่ถูกพักใช้ใบขับขี่คือเหลือ0คะแนน นะครับแล้วท่านไปฝ่าฝืนขับรถ และถ้าโดนจับได้
อืม
อันนี้มีโทษ ถึงจำคุก3เดือน
อืมจำคุกเลยเหรอ
หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ครับ
คือระหว่างโดนพักเนี่ยถ้าไปแอบขับนะแล้วโดนจับได้
อืม
โดนหนัก
อืม
โดนหนัก ข้อ5นะครับสำหรับ การคืนคะแนนให้
อ๋อคือมีได้คะแนนคืนด้วย
มี
อ่า
ได้ จะได้รับคะแนนคืนก็ต่อเมื่อเข้าอบรมกับกรมการขนส่งทางบก หรือรอให้ครบ1ปีก็จะได้คะแนนคืนอัตโนมัติ
อ๋อเวียนมา1ปีปึ้งนับ12ใหม่
คือสมมุติผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะสมมุติท่านโดนตัดคะแนนไปเหลือ0ก็ต้องโดนพัก90วัน
อืม
ในระหว่างนี้ท่านอาจจะต้องไปอบรม
อืมอืม
เพื่อหลังจากพ้น90วันแล้วเนี่ยก็จะได้คะแนนกลับคืนหรือหากท่านไม่อบรมใดๆ
อือฮะ
ก็อาจจะนู่นแหละ รอให้ครบ1ปี
รอไป สมมติ
ก็จะได้เงินคะแนนคืน
อืม
นะครับและข้อที่6หากถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่3ภายในรอบ3ปีโอ้อันนี้คือผิดซ้ำซากนะอาจถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่า90วัน
ครับ
และหลังจากนั้นภายใน1ปีหากถูกตัดคะแนนอีกจนถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่4ก็อาจถูกเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภท
อืม อืม
อันนี้คือถ้าผิดซ้ำผิดซ้อน
ผิดเขาเรียกผิดซ้ำผิดซาก
นั่นแหละก็จะโดนหนักถึงขั้นเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภทเลย
อืม
นะครับอันนี้เป็น6ข้อสำคัญนะครับซึ่งทางตำรวจนะครับโดยท่านผบ.ตร.นะครับท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับท่านก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับก็เริ่มใช้9
อืม
มกราคม 66
ใครที่มีใบขับขี่อยู่นะฮะ9มกราคมนี้ทุกคนมี12คะแนนเท่ากัน
ครับผม
นะผิดสูงสุด4แต้มใช่ไหมแสดงว่าผิดได้ไม่เกิน3ครั้ง
ครับ ถ้าผิดหนักๆนะ
3 ครั้งคือเหลือ0
ใช่ก็ต้องพักไป 90วัน
พักไปก่อน
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีแอปให้เราไปเช็คได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราคะแนนเราเหลือเท่าไหร่
อืม
ของทางขนส่งนะ
ทางที่ดีอย่าผิดดีกว่า
คือปฏิบัติตามกฎจราจร
นะ อืม
มีน้ำใจต่อกัน
ครับ
อันเนี้ยดีที่สุดเลย
ถูกต้อง
นะครับ
ถัดไปนะครับเป็นในเรื่องของธนาคารออมสินออกมาเตือนประชาชนครับว่าอย่าไปหลงเชื่อ ไม่กดลิงก์หรือกรอกข้อความใดๆนะครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โหระบาดหนักมากผมยังมีมาทุกวันเลย
มาทุกวัน
เป็นข้อความบอกว่าคุณได้เงินกู้เท่านั้นเท่านี้และให้กดไปที่ลิงก์
ครับ
ตอนนี้ผมแก้ปัญหากดเป็นสแปมไปเลยบล็อกเบอร์ไปเลย
คือแจ้งไปเลย
ใช่
คือมาทั้ง LINE ทั้งเฟซทั้ง
อ่า
SMS
โอ้มาหมดเฟซก็มาทักพี่คะพี่ขา
อันนี้ชอบเลย <laughs> ชอบเลย
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับธนาคารออมสินนะครับแจ้งมาว่าตอนนี้ครับมีกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างใช้ชื่อสินเชื่อ GSB ออมสินไมโมออมสินนะครับใช้โลโก้ธนาคารด้วยนะครับส่ง SMS ลิงก์ SMS Line แล้วก็ Facebook เข้ามือถือของลูกค้าเป็นจำนวนมาก ไปเชิญชวนให้กระตุ้นกดรับสิทธิ์หรือกดลิงก์ ซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับ ธนาคารบอกว่าไม่ใช่ข้อความของทางธนาคารนะครับ ขอให้ลูกค้าเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อ ไม่กดลิงก์และไม่เพิ่มเพื่อนหรือกรอกข้อความใดๆเด็ดขาด แล้วก็ย้ำอีกทีนะฮะว่าธนาคารนั้นไม่มีนโยบาย สอบถามข้อมูลส่วนบุคคลจากลูกค้าในสื่อสังคมออนไลน์ โดยธนาคารจะดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายในลักษณะดังกล่าวให้ถึงที่สุด ถ้าใครพบพฤติกรรมที่น่าสงสัยก็แจ้งทางธนาคารได้หรือโทรสายด่วน 1115 นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะออมสินนะ
ครับ
หลายหลายธนาคาร
ใช่
กรุงไทยก็มีกรุงเทพก็มีกสิกรก็มีคือแทบทุกธนาคารเนี่ยมีมาหมดอ่ะ
โดนแอบอ้าง
ใช่ใช่
คือโดยหลักท่านจำไว้เลยนะฮะถ้าเกิดจะกู้เงินจากธนาคารเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเราต้องไปติดต่อที่สาขาของธนาคาร
ครับ
หรือว่าติดต่อทางแอปพลิเคชันที่ถูกต้องของธนาคารนั้นๆ
อ่าใช่ใช่
จะไม่มีหรอกอยู่ๆส่งมาตามไลน์ตามเฟซ
ครับ
SMS ให้กดไปนู่นไปนี่อันเนี้ยหลอกลวง
ใช่หรือถ้ามีเจ้าหน้าที่โทรมาจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นระบบที่มันจะบอกชัดเจนเลยว่า อันเนี้ยมันโทรมาจากธนาคารตรงนี้ตรงนี้นะ
เขาจะมีการยืนยันตัวตน
อ่าใช่
และที่สำคัญคือทุกธนาคารเนี่ยจะไม่มีนโยบายในการมาขอข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า
อือฮึ
ทางระบบออนไลน์
อือฮึ
ถ้ามีเรื่องสำคัญที่จะต้องใช้ข้อมูลของท่านเขาจะเชิญท่านไปติดต่อที่สาขาเลย
ครับ
จะไม่มีหรอกโทรมาถามคุณเลขบัตรอะไรคุณอะไรยังไง
อืม
ไม่มีนะฮะ
ฮะ
คือถ้าเป็นของจริงเรื่องสำคัญขนาดเนี้ย
ครับ
จะเอาข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยหรือว่าจะทำสัญญากู้เงินต่างๆเนี่ยเขาจะเชิญเราไปที่สาขาธนาคารเลย
ฮะ
เจอกันตัวเป็นๆเลย
ครับ
อันเนี้ยของจริง
ใช่
ก็ฝากไว้นะครับเพราะว่าหลายท่านก็โดนหลอก
มีมาเยอะ
หลายท่านเนี่ยก็พอจะรู้เท่าทันแหละแต่ก็
อืม
สร้างความรำคาญในชีวิต
ใช่
อย่างคุณออฟเนี่ย
ใช่
ทั้งโทรมาทั้งส่งข้อความมา
มี มีหมดเลยนะฮะ
เยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับบางครั้งก็ มีสาวๆมา
อืม
ทำให้เราไขว้เขวได้ ก็ต้องระมัดระวัง
<chuckles> ครับ
นะครับก็ฝากกันไว้นะครับ ไปเรื่องของโควิดนะ
ครับ
ช่วงนี้ก็เรียกว่า เริ่มกลับมาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
อืม
ก็เป็นไปตามคาดการณ์ของทางทีมแพทย์
ครับ อืม
เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว
ครับ
เชื้อโควิดก็อยู่ได้นานขึ้นรวมถึง
<clears throat>
การผ่อนคลายต่างๆเศรษฐกิจก็กลับมาเริ่มพลิกฟื้น
ครับ
การเดินทางการท่องเที่ยวการค้าการขายเนี่ยก็คึกคักมากขึ้น
อืม
ก็ทำให้พบผู้ป่วยมากขึ้นแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่ม
ฮะ
608 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว
ครับ
นะครับรวมถึงหญิงตั้งครรภ์
อืม
อันนี้เนี่ยทางสาธารณสุขก็ ออกมาแนะนำนะครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ
ขอให้ไปฉีดวัคซีนตามรอบที่กำหนด อย่างน้อย4เข็ม
อืม
นะฮะอย่างน้อย4เข็มคือบางท่านอาจจะฉีดมาแล้ว2เข็ม3เข็ม ท่านไปกระตุ้นเข็ม4ตามวงรอบที่ทางทีมแพทย์แนะนำนะครับคือยี่ห้ออะไรก็ได้
ครับ
ขอให้เป็นยี่ห้อที่ทางกระทรวงสาธารณสุขไทยได้รับการรับรอง
อืม
ตอนนี้คือสะดวกนะ
ใช่
เลือกได้หลายยี่ห้อเลย
ครับ
ก็ตามที่ท่านสะดวกเลยนะครับไปติดต่อได้ที่สถานีอนามัยหรือว่ารพ.สต.รวมถึงโรงพยาบาลในระดับอำเภอที่อยู่ใกล้บ้านของท่านตอนนี้ไปฉีดเนี่ย
อืม ครับ
เรียกว่าฉีดได้เลย
ใช่
ไม่ต้องรอเลยก็ฝากไว้เพราะว่าเขามีผลวิจัยที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ฉีด3เข็มนะ
ใช่ ครับ
กรณี3เข็มเนี่ยก็จะช่วยลดความรุนแรงและการเสียชีวิตลงได้ถึง89% เยอะแล้วนะแต่ถ้าเกิดฉีด4เข็มเนี่ย
อืม
ไม่พบภาวะรุนแรงหรือการเสียชีวิตเลย
ครับ
คือ4เข็มเป็นอย่างน้อยสำหรับกลุ่ม608 ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้รวมถึงผู้ที่เป็นลูกหลานนะครับก็พาไป
อืม อืม ครับ ครับ
ฉีดได้นะฮะตอนนี้ฉีดสะดวกรวดเร็วเลยได้ทั่วประเทศครับ
ใช่จริงๆเดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึงก็คือในเรื่องของวัคซีนมันมีพวกไข้หวัดใหญ่ด้วยนะช่วงนี้ก็มีเป็นนะมันจะมาแทรกๆกับโควิดเลย
ครับ ใช่
อาการใกล้เคียงกัน
ครับ
นะฮะถ้าเขาก็มีฉีดบริการให้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วสามารถคือเว้นจากโควิดแล้วก็ฉีด วัคซีนไข้หวัดใหญ่ต่อเนื่องได้
ใช่ก็คือถามคุณหมอได้ว่ามันต้องห่างกันกี่วัน
ไม่มีผล ครับ ใช่ใช่
อะไรยังไงเนี่ยก็ฉีดตามวงรอบ
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นกลุ่ม608เนี่ยก็อาจจะฉีดฟรีเพราะว่าเขาจะมีโควต้าอยู่
อือฮึ ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดเป็นประชาชนทั่วไปก็ควรจะไปฉีดด้วยนะ
ครับ
ก็ไปฉีดได้ที่โรงพยาบาลนะถ้าของเอกชนผมเห็นเขาโฆษณาก็ประมาณ
อืม
700-800 นะไข้หวัดใหญ่นะแต่ก็คือฉีดเข็มเดียวอยู่ได้ทั้งปีเลย
อืม ครับ อืม
อันนี้คือยังไงมันก็ดีกว่า
ครับ
ช่วยเซฟนะครับ
ถูกต้อง อ่ะถัดไปครับเป็นเรื่องที่รอคอยนะฮะของเกษตรกร
ครับ
ผู้เลี้ยงโคนมแล้วกัน
โอ้โห
นะครับ
ข่าวใหญ่เหมือนกันนะ
ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่นะฮะคือ ตัวเลขเนี่ยที่ออกมาเนี่ยอาจจะดูน้อยแต่จริงๆมันมีผลกระทบค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับในเรื่องของเพิ่มราคากลางนมโรงเรียนครับเป็น 0.31 บาทก็คือ 31 สตางค์นะฮะต่อถุงต่อกล่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะคือไม่ขึ้นมานานหลายปีแล้วในเรื่องของ
ครับ
ค่านม
ครับ
นะครับเพราะว่าแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิกฤต โควิดใช่ไหมสงคราม
อืม ครับ
มันทำให้ต้นทุนอะไรพวกนี้ครับในการทำนมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
น้ำมัน ครับ ครับ
เพราะว่าพวกอาหารสัตว์ต่างๆเนี่ยก็ต้องไปพึ่งพาเขาเพราะเรายังไม่สามารถที่จะ
ครับ ต้องมาจากต่างประเทศ
หาได้ใช่ต้องมาจากต่างประเทศนะฮะแล้วค่าขนส่งอีกอย่างที่คุณต้นบอกเรื่องน้ำมันนะฮะมันเลยทำให้
ครับ อืม
ต้นทุนเนี่ยของเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมจริงๆเนี่ยมันสูง
ครับ
เมื่อมีเรื่องมาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ก็คือมาเติมเต็มมาช่วยเหลือ
นะครับ ใช่ใช่
นะครับแล้วก็น้องๆหนูๆก็จะได้กินนมที่มีประโยชน์เต็มที่เหมือนเดิม
อืม ถูกต้องครับสำหรับการปรับเพิ่มนะครับนมโรงเรียนชนิดพาสเจอไรส์นะครับราคากลางเดิมเนี่ยอยู่ที่6บาท58สตางค์ต่อถุงราคากลางใหม่ก็จะไปอยู่ที่6บาท89สตางค์ต่อถุง
ครับ
ส่วนนมโรงเรียน UHT ราคากลางเดิมอยู่ที่ 7.82 บาทนะครับต่อกล่องราคาใหม่ก็อยู่ที่ 8.13 บาทต่อกล่องก็ถือว่าเพิ่มมาในระดับหนึ่งพี่น้องเกษตรกร ก็น่าจะหายใจหายคอได้เพราะจริงๆเขาเพิ่มมาอย่างเงี้ย
ครับ
<coughs> เขาก็ไม่ได้ ราคาเต็มเหมือนกันนะคุณต้นเพราะว่านมมันก็มีเกรดอีก
ครับ ครับ
มันมีเกรดมีอะไรอีกเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงอีกการเลี้ยงปุ๊บคือความเข้มข้นของน้ำนมได้เท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
คือจริงๆเกษตรกรเขาไม่ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ
ครับ
สมมุติราคาสูงสุดน้ำนมดิบเท่านี้
อืม
เขาก็ไม่ได้ตามเพดานสูงสุดเพราะบางทีถ้ากินอาหารไม่ดีคุณภาพไม่ได้มันก็ต้องได้ลดลงมาอีก
ครับ คุณภาพ ครับ
แต่ก็ถือว่ายังดีครับยังดีนะ
ครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อให้ อยู่ได้ทั้งเกษตรกรทั้งผู้ที่ไปดำเนินการจัดหานมโรงเรียน
ครับ ใช่ใช่ ครับ
รวมถึงน้องๆหนูๆก็ได้รับประทานนมคุณภาพดีเหมือนเดิมตามโครงการนมโรงเรียน
ใช่ใช่ถูกต้อง ครับ
นะครับ ไปดูเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งนี่อันนี้สำหรับท่านที่สนใจจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลี
แม่ อ่าใคร
ตอนนี้มีการเพิ่มโควต้า
<laughs> ครับ
ของพี่น้องชาวไทยที่จะไปทำงานเกาหลีจากเดิมเนี่ยได้ 2,500 คน
อืม
ก็เพิ่มเป็น 15,000 คนนี่ท่านที่
โอ้โหประมาณ
สนใจจะไปทำงานที่เกาหลี
ห้า ห้าหกเท่าเลยนะคุณต้น
เยอะเพราะว่า
อืม
มีการเชื่อมโยงมีการพัฒนาการค้าการลงทุนระหว่างประเทศรวมถึงด้านแรงงานซึ่งแรงงานไทยถือเป็นแรงงานมีฝีมือ
ครับ
และเป็นคนน่ารักนิสัยดีเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศนะครับก็
อืม
เนี่ยแบ่งเป็นแรงงานทั่วไป 5,000 คนแรงงานฝีมือ 5,000 คนแรงงานเกษตร 5,000 คนนะครับก็
อื ม
มีทั้งในกลุ่มช่างนะคะช่างเชื่อมช่างทาสีช่างต่อเรือนะครับก็รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ 15,000 คนในปี
ครับ
2566 ซึ่งพี่น้องประชาชนที่สนใจจะไปทำงานเกาหลีอย่างถูกต้องสวัสดิการดีรายได้ดีปลอดภัยแน่นอนนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศท่านอยู่จังหวัดไหนก็ไปติดต่อที่จังหวัดนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะประสานงานข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ดำเนินการจัดส่งท่านไปทำงานอย่างที่คุณอ๊อฟเคยบอกว่า
อืม อ่า
บางทีเนี่ยเขาให้เราเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศ
เรียนรู้ก่อนใช่ใช่
ที่เราจะไปก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จะได้อยู่ได้อย่างมีความสุข
ใช่คือศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขาก็จะมีการจัดอบรมในแต่ละคลาสแต่ละคลาสอย่างจะไปเกาหลีอย่างเงี้ย
ครับ
หรือไปญี่ปุ่นไปซาอุเนี่ย
ครับ
เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมก่อน
ครับ
ของเขาเพื่อเราจะได้ไปแล้วก็ไม่ได้ทำผิดแปลกของวัฒนธรรมเขาไง
ครับก็จะได้อยู่ร่วมกับพี่น้องชาวประเทศเหล่านี้ได้อย่างมีความสุข
อืม ครับ ใช่
แล้วก็ทำงานได้อย่างก้าวหน้านะครับ
ครับ ล่าสุดครับท่านผู้ชมเพจสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับได้ออกมาโพสต์นะครับแนะนำวิธีตรวจสอบหรือเลี่ยงอาหารที่มักจะผสมฟอร์มาลีน นะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวนะครับมีการลักลอบผลิตวัตถุดิบชิ้นส่วน สัตว์เนื้อสัตว์แช่ถังน้ำผสมฟอร์มาลีน
โอ้โห
นะครับที่ร้านขายหมูกระทะแล้วก็ร้านอาหารอีสานในจังหวัดทางภาคตะวันออกเรานี่แหละ
คือบางร้านนะ
บางร้านบางร้านไม่ใช่ทุกร้าน
แต่ว่า เราเป็น
อือฮึ
คนไปกินเนี่ยเขามีวิธีสังเกตว่าดูยังไง
ใช่ <coughs> ใช่อ่ะสี่วิธีเลี่ยงสารอันตรายฟอร์มาลีนนะครับวิธีที่หนึ่ง อาหารสดเมื่อดมกลิ่นเนี่ยจะไม่มีกลิ่นฉุนแสบจมูก
ครับ
มันจะมีกลิ่นเป็นเนื้อสัตว์บางๆใช่ถ้าไปดมแล้วมันแสบๆจมูกฉุนมากเนี่ยมันไม่ใช่ละ
ลองดมดูก่อน ต้องสงสัยไว้ได้เลย
ใช่นะครับสองครับผักผลไม้ที่ยังดูสดจะไม่เหี่ยวนะทั้งๆที่วางมาทั้งวันอ่ะ
อันนี้ผิดสังเกต
มันยังสดอยู่เลยวางตั้งแต่เช้าอ่ะเย็นๆอ่ะ
คือบางทีท่านก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าแหมไปถึงจะเอาของสดสวยงามแล้วต้องดูสภาพความเป็นจริงอะ
อ่า มันไม่ได้มันไม่ได้ ใช่
ว่ามันสดมันจริงหรือเปล่าถ้าสวยงามขนาดนี้อยู่ได้ยังไงตั้งหลายชั่วโมงแสดงว่าต้องใส่อะไรไปแล้วล่ะ
อือฮะ ใช่ ส่วนเนื้อสัตว์ที่มีสีเข้มๆเนี่ย ดูแล้วแบบแหมมันสดเหลือเกินแต่ไม่ได้แช่เย็นนะ
ครับ อันนี้ก็ผิดสังเกตอีก
ไม่เย็นเลยเนื้อนุ่มๆนิ่มๆหมูแต่แดงแป๊ดเลย
คงอยู่ได้ยังไง สวยงามน่ากินมาก
อ่า
แต่ข้างในผสมอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ละ ใช่ แล้วก็ก่อนที่นำอาหารสดมาปรุงนะฮะต้องไปล้างน้ำสะอาดทุกครั้งด้วย
อืม
อันเนี้ยเป็นกรรมวิธีง่ายๆ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่า วิธีการสังเกตถ้าไปเลือกซื้อ อาหารสดเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นกุ้งอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนื้อกุ้งเนี่ยจะมีส่วนที่แข็งแล้วก็สดแล้วก็มีส่วนที่เปื่อยยุ่ยอะอยู่ในเนื้อเดียวกัน
ครับ
นะตัวกุ้งเนี่ยแต่ถ้ามีการแช่ฟอร์มาลีนมาเนี่ย นะครับ ต้องสดเสมอกันแช่ฟอร์มาลีนมามันจะสดไม่เสมอกันอย่างที่บอก
อืม ครับ
นะครับกุ้งบางทีจับเนี่ยจับหัวจับตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพอรู้
ครับ คือ เขาแช่ไม่หมด
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีสารฟอร์มาลีนมันโดนไม่หมดไงบางทีหัวกุ้งมันโผล่มา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือสัดส่วนเขาไม่ได้แช่ไปทั้งหมดไง
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็ต้องสังเกตด้วยต้องไปจับๆนะฮะต้องสัมผัสดูถ้าเป็นเนื้อแบบสดเสมอกันไม่มีส่วนใดแข็งไม่มีส่วนใดเปื่อย
อืม ครับ
อันเนี้ย ใช้ได้
ครับ
นะฮะลองดูกันเป็นองค์ความรู้ไว้
ครับ
นะครับ
ก็เช็คเบื้องต้นเนาะเวลาไปกินอาหารที่มันเป็นแบบปิ้งย่าง
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
นะหรือว่าต้มที่เราต้องมาทำเองอะนะก็ต้องดูเบื้องต้นเพราะว่าถ้าเกิดมันมีสาร
อือฮึ
ผสมไปเนี่ยกินไปเนี่ยเป็นอันตรายต่อร่างกาย
ไม่ บางทีถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะฟอร์มาลีนอ่ะ
ใช่คือ
เพราะบางทีคนแพ้ไม่แพ้ภูมิแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
ครับ
บางคนกินไปแพ้เนี่ยอาจจะแค่แสบจมูกคัน
อันตราย ครับ
ปวดท้องแต่บางคนนี่ช็อกเลยก็มีนะความดันตก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาเรียกอะไรติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างนั้นอ่ะ
ใช่คือบางทีมันสะสมด้วยบางทีวันนี้ไม่เป็นไรผ่านไปสักครึ่งปีหรือปีหนึ่งมันสะสมไปเรื่อยเฮ้ยร้านนี้อร่อยไปกินบ่อยโดยที่ไม่สังเกตว่าโอ้ร้านนี้เขาสอดไส้พวกนี้มา
ใช่ใช่ ครับ อืม อืม
ท่านก็เดือดร้อนได้
ใช่ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ สังเกตก่อนที่จะรับประทาน
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
ครับก็ฝากไว้นะครับคือร้านดีๆมีเยอะ
อืม ครับ
ร้านไม่ดีก็มีก็ต้องดูให้ดี
ก็มี ครับ
นะครับ ข่าวดีในระดับโลกอีกแล้วสำหรับประเทศไทยเรานะครับล่าสุดทาง
มา
สื่อของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้ยกย่องให้ประเทศไทยเรานั้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
ครับ อืม
นะครับและเป็นอันดับ 28 ของโลกนะครับในการเป็นประเทศที่น่าอยู่พำนักหลังจากเกษียณอายุการทำงาน
อืม
คือพอเกษียณแล้วมีเงินเก็บ
ครับ
ไม่ต้องแบบลำบากอะไรแล้วเนี่ย
อืม
เขาอยากมาอยู่เมืองไทยมาก
อืม
เพราะว่า เป็นการสำรวจจากผู้คนทั่วโลกกว่า 17,000 คน
ครับ
นะครับโดยทางสื่อ US News and World Report นะครับก็พบว่าประเทศไทยเรานั้นติดอันดับที่
ครับ
28 ของโลกนะครับเขามีการพิจารณาจากคะแนนรวมไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลทางวัฒนธรรม
อืม
มรดกทางวัฒนธรรมประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะครับเราคืออันดับ 28 ประเทศที่ดีที่สุดในโลก
อืม
Best Country โหน่าภาคภูมิใจ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังเป็นอันดับที่ 19 ในประเภทของประเทศที่น่าอยู่พำนักภายหลังเกษียณนะครับ
อืม
และถ้านับเฉพาะอาเซียน
ครับ
เราเป็นอันดับหนึ่งนะที่น่าอยู่พำนักหลังจากเกษียณนะครับซึ่งมีปัจจัยที่ได้รับการแสดงความคิดเห็นมาทั้งในเรื่องของคุณภาพชีวิตอัตราภาษีความเป็นมิตรระบบสาธารณสุขค่าครองชีพนะครับ
อืม อืม อืม
รวมถึง อาหารไทย
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น มนต์เสน่ห์หลากหลายอย่างที่รวมอยู่ในประเทศไทยเราทำให้เป็นที่สนใจของชาวต่างชาติอันนี้เขาโหวตกันตั้งหมื่นกว่าคน
อืม ครับ อืมอืมอืม
แสดงว่าเราเนี่ยโอ้โหของจริง
ก็ของเราจริงๆเนี่ยมันก็มีการทำในเรื่องของเป็นพวก wellness care ด้วยที่อยู่ในพื้นที่ของเรา
ครับ สุขภาพใช่ไหม
ใช่แล้วอย่างฝรั่งอย่างที่บอกนะฮะฝรั่งหรือว่าคนญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยค่าครองชีพเขาอ่ะพอบั้นปลายเขาจริงๆอ่ะ มันอยู่ ลำบากอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมไม่เหมือนอย่างของบ้านเราบ้านเราอิสระนะครับอาหารการกินอะไรก็อุดมสมบูรณ์
อร่อยแล้วคนไทยยิ้มแย้มเจอกันยิ้มไว้ก่อน
ใช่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 ครับ
มีความสุขนะครับ
เอาละครับปิดท้ายวันนี้ด้วยเรื่องของ แอป รถยนต์รับจ้างถูกกฎหมาย
ครับ
นะครับประชาชนโหลดได้เลยนะครับสามารถเลือกใช้บริการได้นะครับทางกระทรวงคมนาคมรับรองแอปพลิเคชันรถยนต์รับจ้างแล้ว6รายด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างครับตามนี้เลย1 Grab 2 Robinhood 3 Hello Phuket Service 4 Bonku 5 Asia Cab 6 Asia Super App
ครับ
ตรงนี้ครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาแล้วก็ การแข่งขันในการให้บริการเป็นการเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนนั่นแหละครับในการใช้บริการการเดินทางก็เป็นโอกาสให้ประชาชนอีกในการประกอบอาชีพ
ครับ อืม
นะครับแอปทั้ง6แอปนี้ครับถือว่ามีความปลอดภัยไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการนะครับแสดงอัตราค่าโดยสารล่วงหน้านี่ชัดเจนอัตราเป็นธรรมตรวจสอบได้มีประกันตามที่กฎหมายคุ้มครองผู้ประสบภัยผู้ขับขี่ก็มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะและผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแต่ถ้าเกิดว่าพบผู้ใช้บริการไปพบผู้ขับรถนะฮะที่มีกิริยาวาจาไม่สุภาพไม่เก็บค่าโดยสารตามที่แอปพลิเคชันกำหนดก็ร้องเรียนได้ที่สายด่วนนะครับ1584แล้วก็อย่าง แอปพวกนี้
ครับ
จะเป็นขวัญใจผู้สูงวัยนะผู้สูงวัยที่ใช้เทคโนโลยี
อ่า ครับ
ยกตัวอย่างอย่างคุณพ่อผมนะฮะเวลาไปโรงพยาบาลทุกวันเนี้ย
ครับ อืม
ไปเนี่ยเราไปส่ง
ครับ
ขากลับ เนี่ยใช้บริการพวกนี้
ใช้แอปอ๋อที่จันทร์ก็มีใช่ไหม
ใช้แอปใช่ฮะแล้วก็จากบ้านระยะทางจากโรงพยาบาลมาบ้านเนี่ยประมาณ10กว่ากิโล
ครับ
เสียค่าโดยสารไม่ถึง200 บาท
สะดวกสบาย
สะดวกสบาย คนขับแอร์เย็น
ครับ
พูดคุยเพลินตลอดทางเปิดเพลงให้ฟัง
คือเขาก็มีมาตรฐานในการคัดกรอง
ใช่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 
ในส่วนของแต่ละแอปที่ผ่านการรับรองใน6แอปนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
อีกหนึ่งทางเลือก
ให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทาง
ใช่ ทั้งการเดินทางแล้วก็อาชีพด้วย
ครับผม
วันนี้ครับหมดเวลานะฮะของรายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ติดตามคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ